เหลือแต่ความเป็นพี่เป็นน้องที่จะต้องช่วยกันเป็นทหารที่ดีให้ชาติ ทำงานร่วมกัน การทหารบกรวมทั้งการสร้างให้พวกเรา มีความเป็นผู้นำมีความเป็นทหาร ทั้งร่างกายและจิตใจ ควบคู่กับเพื่ออนาคตของกองทัพบก ของเรา กองทัพอากาศ กองบัญชาการกองทัพไทยสำนักงานปลัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับ หนึ่งปีที่ผ่านมา ที่พวกเราแสดงออก แสดงให้เห็นแล้วว่าเรา ได้ผ่านการฝึกอบรม ที่เป็นการขัดเกลาบ่มเพาะพวกเรา ให้เป็นผู้บังคับหน่วยและฝ่ายบริการ ที่มีจริยธรรมมีคุณธรรม มีวุฒิภาวะและมีความรู้ เหมาะสมที่รับใช้ชาติ ศาสน์กษัตริย์ และปกป้องประชาชนพวกเรา มันเป็นความสุขเป็นความภาคภูมิใจ นะครับเป็นความผูกพัน ให้ใกล้ชิด ที่ นะครับ ที่ยังเป็นอย่างอื่นนอกจากจะอยู่พวกเรา นะเป็นวันที่รู้สึกว่า ได้อยู่กับเรา นะครับจนถึงที่สุด นะ รู้สึก มีความภาคภูมิใจ นะครับรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งที่มีความสำคัญ จากวันนี้ต่อไป